เรื่องของไข้เลือดออกเนี่ย ต้องบอกว่าใครป่วยแล้วเนี่ยการรักษาเนี่ยก็ต้องรักษาตามอาการนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มียาต้านไวรัสโดยตรงๆออกมาใช้นะครับ แต่ถ้าพูดถึงการป้องกันเนี่ยมันมีการป้องกันแบบตรงตัวมาแล้ว ก็คือการผลิตวัคซีนป้องกันการติดเชื้อจากไวรัสเดงกีนั่นเองนะครับเพิ่ง10
อืม
ปีที่แล้วนี่เองนะมีการผลิตออกมาแล้วนะฮะคือก่อนหน้านั้นไม่มีเลยนะถือว่าโชคดีช่วงนี้เราอยู่ในยุคที่มีวัคซีนออกมาแล้วนะก็มีด้วยกัน 2 ตัวด้วย
ไข้เลือดออก
มันก็มีข้อแม้ในการใช้อยู่ ยี่ห้อหนึ่งมีข้อแม้ในการใช้นะคือคุณจะไปฉีดตัวนี้ได้เนี่ย คุณต้องเคยติดเชื้อไวรัสเดงกีมาก่อนนะครับ คือมัน
อ๋อ
ค่อนข้างย้อนแย้งนะคือเราจะฉีดวัคซีนเนี่ยเพื่อป้องกันการป่วยเป็นโรคใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยคุณต้องเคยป่วยมาก่อนนะ ไม่งั้นคุณฉีดไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าไข้เลือดออกเนี่ยถ้าคุณเคยป่วยมาแล้ว
อืม
ติดอีกครั้งหนึ่งมันรุนแรงกว่าเดิมนะครับคำถามคือแล้ววัคซีนตัวนั้นที่ว่าคุณต้องป่วยก่อนถึงจะฉีดได้เนี่ยคือตัวไหนนะครับ มีด้วยกัน2ยี่ห้อ คือตอนนี้เรามีวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกเนี่ยอยู่2ตัวนะครับ2ตัวนี้เลย แต่ตัวไหนที่คุณต้องเคยป่วยมาก่อน เคยติดเชื้อไวรัสเดงกีมาก่อน ถึงจะฉีดได้ข้อ A เดงวัคเซีย ข้อ B คิวเดนกาครับ ตัวไหนคุณฉีดได้ต่อเมื่อคุณเคยป่วยมาก่อนนะครับคำตอบก็คือ ข้อ A นั่นเองนะครับ เดงวัคเซียนะครับ เป็น ข้อแม้ของการฉีดวัคซีนตัวนี้นะครับหมอเนี่ยถ้าจะฉีดเนี่ยเขาจับคุณตรวจเลือดเลยนะว่าตกลงเคยติดเชื้อหรือยังนะเพราะเขากังวลปรากฏการณ์ที่ว่า ADE นั่นเองเพราะวัคซีนตัวนี้เป็นวัคซีนเชื้อเป็นนะครับมันก็เหมือนการติดเชื้อครั้งหนึ่ง ซึ่งสำหรับไวรัสเดงกีที่นำไปสู่โรคไข้เลือดออกเนี่ย ถ้าคุณติดครั้งที่2เนี่ยมันจะอาการจะรุนแรงกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าแอนติบอดีของเราแทนที่จะไปทำลายไวรัสกลับไปชักชวนให้ไวรัสเข้าสู่เซลล์เรา ง่ายขึ้น แบ่งตัวได้เร็วขึ้น ซึ่งการฉีดวัคซีนเชื้อเป็นตัวนี้ เป็นเหมือนการติดเชื้อครั้งแรก แล้วถ้าไปติดครั้งที่2ก็อาจจะอาการรุนแรงมากขึ้นเองนะครับ นี่คือข้อแม้ของการฉีดวัคซีนตัวนี้ ซึ่ง 2 ปีที่ผ่านมาแล้วก็มีวัคซีนอีกตัวหนึ่งตัวใหม่มาแทนนะครับ ข้อแม้นี้ไม่จำเป็นแล้วนะถ้าเกิดไปฉีดตัวใหม่ที่ชื่อว่าคิวเดนกาเนี่ยไม่จำเป็นต้องตรวจก่อนว่าเราป่วยมาก่อนไหมนะแต่ถ้าเกิดมีตัวเลือกแค่ตัวเดียวก็คือเดงวัคเซียเนี่ยนะแล้วเราจำเป็นต้องฉีดแล้วเพราะเราอาจจะกำลังจะเดินทางไปพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคมากเนี่ยนะไม่มีวัคซีนตัวใหม่ให้เลือกต้องฉีดตัวนั้นเท่านั้น โอ้ก็เรียกว่าต้องยืนยันเลยว่าเคยป่วยมาก่อนไหมนะครับ อาจจะต้องตรวจเลือดเลยนะซึ่งการฉีดของตัวเก่าเนี่ยเดงวัคเซียเนี่ย3 เข็มนะครับค่าใช้จ่ายก็เข็มละ 3,000 นะครับคอนึงก็ประมาณ10,000แต่ตัวใหม่นะครับ คิวเดนกาซึ่งคนไทยเรานะครับร่วมในการพัฒนาด้วยนะฮะก็ ค่าใช้จ่ายก็ถูกลงนะครับเข็มละประมาณ 1,700 นะครับ2 เข็มเท่านั้นก็พอแล้วนะ ก็เรียกว่าเป็นทางเลือกนะครับนี่เป็นวิธีการทางการแพทย์ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะเมื่อก่อน10 ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีเลยนะ การป้องกันไข้เลือดออกเนี่ยเพิ่งมีการพัฒนาวัคซีนครั้งแรกเมื่อ10 ปีที่แล้ว ส่วน2 ปีที่แล้วก็มีการพัฒนาวัคซีนไข้เลือดออกแบบที่ไม่มีข้อแม้ที่ว่าเราต้องติดเชื้อก่อนนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นพัฒนาการทางการแพทย์ที่มีแต่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตปลอดภัยจากโรคต่างๆได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ